เนี่ยมันเป็น เรื่องสำคัญเลยตอนนี้นะครับที่โลกต้องการ ในสนามพลังงานมวลรวม จำเป็นที่พวกเรา จะต้องช่วยกันมนุษย์เนี่ยนะครับที่จะ รวมขึ้นความสว่าง เพราะว่าช่วงนี้ ทางผู้ติดตั้ง implant นะ เขาลงมาในโลก มาถอด implant ให้กับ แม่ไกอานะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้นะว่า implant เนี่ยมันติดตั้งสำหรับมนุษย์แล้วเนี่ย โลกก็โดนติดตั้งมาก่อน แล้วตอนช่วงเนี้ยคือ implant ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะถอดได้สองอย่างสองแบบก็คือ เราถอดเอง นั่นก็คือการเข้าสู่คลื่นความถี่สูงเข้าสู่ zero point ตรงนั้นเราถึงจะถอดได้ และ อย่างที่สองเนี่ยก็มี กลุ่มที่ มีหน้าที่ถอดโดยตรงก็คือกลุ่มจากพังเพเดียน ของสหพันธ์นะครับ แล้วก็ Higher self ของเราก็ถอดได้เหมือนกัน นะครับ ส่วน ของโลกเนี่ย ไม่มี เทคโนโลยีจากดวงดาวไหนถอดได้เลย ต้องเป็นผู้ที่ฝัง implant มาเท่านั้นที่จะถอดออกให้ได้ แล้วก็ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วมาถอดแต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆถอดนะครับเพราะว่า <coughs> ถ้าเอาออกทีเดียวเนี่ย <laughs> เราก็จะต้องไปหาร่างใหม่หาดาวใหม่อยู่เลยแหละ เพราะว่าโลกมันจะหยุดหมุนทันทีนะแล้วก็มีการ เกิดภัยนั่นแหละดังนั้นเนี่ยก็ค่อยๆถอดแต่ว่าอาจจะมีผลกระทบ บ้างนะครับซึ่ง เขาแม่ไก่อาเองก็จะไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชีวิต จะเลี่ยงนะครับ แล้วก็ทาง ทีมสหพันธ์เขาก็ลงมาคุ้มกัน อย่างหนาแน่นนะครับ <coughs> โอเควันนี้ มา เข้าสู่ เนื้อหานะครับมีสารจาก ท่านมิคาเอลแล้วก็ ท่านสนันดานะครับ ที่มา ให้ข้อมูล ให้กับพวกเรานะครับ พูดถึงความงามนะครับความงดงาม ความงดงามที่สุดก็คือการ ได้ค้นพบตัวเอง และจะสวยงามกว่าก็คือ การเป็นตัวเอง และก็จะ งามยิ่งขึ้นก็คือการเป็นตัวเองที่งดงาม นะ มีคำสอนมากมาย ในเวลาที่ผ่านมา ไม่ใช่เรา แค่เข้าใจคำสอนสำหรับผู้ตื่นแล้ว เราเป็นสิ่งนั้น เป็นด้วยตัวเอง ไม่ใช่ใคร ไม่มีใครสอนเราให้เป็นกอดนะครับเพราะเรา เป็นอยู่แล้ว ที่พวกเราทำกันอยู่ก็คือเป็นการ กระตุ้น เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เขาเห็น เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งใด แต่เห็นสิ่งต่างๆผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปตามจริง เห็น และเข้าใจนั่นก็คือการตระหนักรู้ เราไม่สามารถที่จะปลุกใคร เพียงเราโอบรับและ สำแดงการเป็นตัวเอง เป็นสัญญาณให้คนเห็น การเป็นตัวเอง ของเรานะครับก็จะเป็นแม่พิมพ์เป็นแสงสว่าง เป็นตัวเร่ง ให้เขาปรากฏตัว จากการปรากฏตัวของเรา จากการปรากฏตัวของเรานี้เขาก็จะเข้ามาหาเรา นั่นก็คือเขาเข้ามาหาตัวเอง เมื่อเราตระหนักรู้เราจะพบคำชี้แนะ จากภายใน ที่ปรากฏ การตระหนักรู้ <coughs> และคำชี้แนะ ที่เกิดจากภายใน ที่ปรากฏตัวขึ้นมาของเรา มันจะมาพร้อมกับอีโก้ ที่เราคิดว่าเราเก่งกว่าใครเราเหนือกว่าใคร ความตระหนักรู้ เราจะเห็นความจริงอันนี้นะครับ ซึ่งเห็นถึงสัจจะ เห็นถึงมายา และเห็นถึง อีโก้ของเรา และก็จะเห็นถึงระบบของคำชี้แนะ จากภายใน การเติบโตทางจิตวิญญาณ มันไม่ใช่แค่ เราได้รับความรู้และได้ประสบการณ์เท่านั้น แต่มันเต็มไปด้วยความ อ่อนน้อม ไม่เป็นการฉลาดที่จะไปผลักดันให้ใครตื่น แต่มันคือการตื่น จากการตระหนักรู้ของเราเอง ซึ่ง ซื่อตรงต่อตัวเอง ก็คือตรงต่อสัจจะ อันนี้จะทำให้เขาเห็น ตัวเราเองก็คือแรงบันดาลใจของเขา เขาได้เห็นพลัง เขาได้เห็นสันติสุข เขาได้เห็น การเป็นเราที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความรัก ความยินดีเบิกบาน อันนั้นแหละก็คือสิ่งที่ เขาเห็น คนทั้งหลายที่อยู่ในความทุกข์ นะเขาก็จะเห็น แล้วเขาก็จะเข้ามาหาเรา เมื่อนั้นเขาพร้อมแล้วที่จะส่งคำถาม ของขวัญจากการตื่นรู้มาจากประสบการณ์ทั้งด้านบวกและด้านลบ ที่เราเจอเราเห็นเราเป็น แต่ไม่ใช่ว่าเราจะมอบให้แก่ใครได้ง่ายๆ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง สัมผัสชีวิตในแบบของเขา ความงดงามในแบบของแต่ละคน มันมีคุณค่า เราเห็นแสงสว่างในตัวเอง เป็นแสงสว่างด้วยตัวเอง และเห็นแสงสว่างในผู้คน เราจึงเคารพ และอ่อนน้อม และเราก็จะเห็นถึงโซแพลนของแต่ละคน เห็นจุดที่เขายืนอยู่ เห็นจุดที่เขากำลังเดิน กำลังวิวัฒน์ และกำลังเรียนรู้บางเรื่องบางสิ่ง เราจึงเคารพในโซแพลนของแต่ละคน ความงดงามก็คือการตระหนักรู้ถึงคุณค่า และความงดงาม ของแสงสว่างในตัวเองนี่แหละ เห็นแสงสว่างในตัวเอง และเห็นแสงสว่างในผู้อื่น <coughs> อันนั้นมันก็คือการแสดงออกมาของสัจจะ สำแดงให้โลกและจักรวาล เห็นถึงสัจจะที่เราได้สำแดงออกมาได้เข้าใจได้ เป็น <coughs> ให้เราปฏิสัมพันธ์โดยใช้ ใจ ด้วยแสงแห่งรักเสมอ ด้วยรักอันไร้เงื่อนไขนี้ เราจะเติบโตอย่างบูรณาการ และ นี่ก็คือแรงบันดาลใจ นี่ก็คือการปลุก โดยไม่ปลุก เปล่งประกาย จากภายในออกสู่ภายนอก ความสว่างที่เกิดขึ้น ของเราก็คือความสว่างของโลกมันก็คือสนามพลังงานมวลรวม